วิธีชำระหนี้ธกสผ่านแอป BAAC Mobile บริการชำระเงินกู้ผ่านแอป BAAC Mobile ง่ายสะดวกสบายกว่าที่เคย ชำระสินเชื่อทุกประเภทที่มีสัญญาปรากฏในแอป BAAC Mobile สามารถเลือกชำระหนี้โดยหักจากบัญชีเงินฝากที่ผูกกับแอป BAAC Mobile ได้เลย มาดูคลิปวิธีชำระหนี้ธกสผ่านแอป BAAC Mobile ได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ วิธีชำระหนี้ธกสผ่านแอป BAAC Mobile เริ่มต้นให้ท่านเปิดเข้าใช้งานแอป BAAC Mobile จากนั้นเลือกเมนูบริการ เลือกเมนูสินเชื่อของฉัน ใส่รหัสผ่านแอป BAAC Mobile เป็นตัวเลข 6 หลัก เลือกบัญชีสินเชื่อที่ท่านต้องการชำระ เลือกเมนูชำระหนี้ เลือกรูปแบบที่ต้องการชำระ จากนั้นกดปุ่มตรวจสอบ กดปุ่มยืนยันเพื่อยืนยันการชำระหนี้ ใส่รหัสพินแอป BAAC Mobile เป็นตัวเลข 6 หลัก ชำระหนี้สำเร็จ ระบบจะบันทึกสลิปโดยอัตโนมัติ ท่านสามารถกดปุ่มแชร์สลิปได้ เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีชำระหนี้ธกสผ่านแอป BAAC Mobile โดยหักจากบัญชีเงินฝากที่ผูกกับแอป BAAC Mobile บริการชำระเงินกู้ผ่านแอป BAAC Mobile ง่ายสะดวกรวดเร็ว ชำระสินเชื่อได้ทุกประเภทที่มีสัญญาปรากฏในแอป BAAC Mobile ชำระหนี้โดยวิธีหักจากบัญชีเงินฝากที่ผูกกับแอป BAAC Mobile ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ